นิวรณ์ ข้าศึกแห่งสมาธิ วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดีนี้ มีน้ำเต็มเปี่ยม กายืนดื่มได้ ครั้งนั้นมีบุรุษคนหนึ่งมาถึงเข้า เขามีประโยชน์ที่ฝั่งโน้นแสวงหาฝั่งโน้น มีการไปสู่ฝั่งโน้น ประสงค์จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้น แต่เขานอนคลุมศีรษะของตน อยู่ที่ริมฝั่งนี้ วาเสฏฐะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้น จะไปจากฝั่งในสู่ฝั่งนอกแห่งแม่น้ำอจิรวดี ได้หรือหนอ ไม่ได้แน่ท่านพระโคดม วาเสฏฐะ ข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน นิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้เรียกกันในอริยวินัยว่าเครื่องปิดบ้าง ว่า เครื่องกั้นบ้าง ว่าเครื่องคลุมบ้าง ว่าเครื่องร้อยรัดบ้าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ กามฉันทนิวรณ์ พยาปาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ วาเสฏฐะ นิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้แล ซึ่งเรียกกันในอริยวินัยว่า เครื่องปิดบ้าง ว่าเครื่องกั้นบ้าง ว่า เครื่องคลุมบ้าง ว่า เครื่องร้อยรัดบ้าง วาเสฏฐะ พราหมณ์ไตรเพททั้งหลายถูกนิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้ปิดแล้ว กั้นแล้ว คลุมแล้วร้อยรัดแล้ว วาเสฏฐะ พราหมณ์ไตรเพทเหล่านั้น ละธรรมะ ที่ทำความเป็นพราหมณ์เสีย สมาทานธรรมะ ที่ไม่ทำความเป็นพราหมณ์ ดำรงชีวิตให้เป็นไปอยู่ อันนิวรณ์ทั้งห้าอย่าง ปิดแล้ว กั้นแล้ว คลุมแล้วร้อยรัดแล้ว จักเป็นผู้เข้าถึงความเป็นสายแห่งพรหม ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปได้